Coucou, ça va? มาเที่ยวเกาะทางใต้กันจ้า ทริปครั้งนี้เป็นทัวร์แบบเที่ยวครึ่งวัน มาถึงก็มาเช็คอินจ่ายตังค์ จากนั้นเขาก็จะมีอาหารทานเล่นไว้ให้บริการ ที่จุดนัดพบก็จะมีเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ หากว่าเราขาดเหลืออะไรก็มาดูกันได้ ก่อนจะออกเดินทางก็จะมีไกด์มาอธิบายรายละเอียดว่าจะไปไหนกันบ้าง วันนี้มีทัวร์เที่ยว 3 เกาะ เกาะไข่นอก เกาะไข่ใน และเกาะไข่นุ้ย แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ วันนี้เราก็เลยได้ไปเกาะไข่นอกและเกาะไข่ในแค่ 2 เกาะเท่านั้น เมื่อฟังไกด์เขาแนะนำอะไรเสร็จแล้วก็เดินตามกันไป ท่าเรืออยู่ไม่ไกลจากร้านทัวร์ เดินแป๊บๆก็ถึงแล้วค่ะ แดดแรงมากนะคะ อย่าลืมพกครีมกันแดดไปด้วย บนเรือก็จะมีเครื่องดื่มและผลไม้คอยให้บริการ เมื่อใกล้ถึงที่หมายไกด์ก็จะมาแจกอาหารแมวให้กับลูกค้า สถานที่แรกที่จะไปวันนี้คือเกาะไข่ใน หรือว่าเกาะไข่แมว จะใช้เวลาบนเกาะนี้ประมาณ 45 นาที นัดแนะเวลาเสร็จกันเรียบร้อย จากนั้นก็แยกย้ายกันเดินเที่ยว เกาะไข่ในเป็นหมู่เกาะเล็ก ๆ ตั้งอยู่ในจังหวัดพังงา เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยน้องแมวที่มีจำนวนมากกว่า 100 ตัว เกาะเล็ก ๆ หาดทรายสวยงาม สามารถมาเดินพักผ่อนหย่อนใจรับบรรยากาศเงียบสงบได้ที่นี่ เที่ยวแบบ one day trip กำลังดี เดินมาตั้งนานไสละแมว น้องแมวน่าจะร้อนก็เลยไม่ค่อยออกมาให้เห็นเยอะ ชมวิวเสร็จถ่ายรูปเสร็จให้อาหารแมวเสร็จก็พากันขึ้นเรือไปต่อจ้า คราวนี้มาถึงกันที่เกาะไข่นอก เกาะนี้คนจะเยอะกว่าเกาะไข่ใน เราจะใช้เวลาตรงนี้เยอะนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ไปเกาะไข่นุ้ย ทางทัวร์ก็มีกิจกรรมดำน้ำตื้น ถ้าใครชอบก็ไป ใครไม่ชอบก็หาวิวถ่ายรูปชิวๆได้เลย แล้วอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องเป็นอาหารทะเลค่ะ นี่เด้ตำบักหุ่ง เจ้าอย่าเถียงข่อยเด้อว่าบ่แม่น ไปทะเลยามใดต้องสั่งเมนูนี้ และนี่แหละอาหารทะเลของข้อย สั่งมา 3 อย่างก็พอค่ะ กินเยอะพุงออกเยอะเดี๋ยวถ่ายรูปลำบากอีก มานั่งพักผ่อนหย่อนใจชมวิวสักพักก็พากันกลับจ้า